สวัสดีครับเพื่อนๆช่องสุโขจังนะครับ วันนี้ ขอเสนอแนวทางหรือเคล็ดลับการปลูกต้นลีลาวดีนะครับ หรือจำปาลาว ให้ได้ร่มเงาครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการครับ เริ่มจากต้นเล็กๆเลยนะครับ ต้นที่จะเลือกมาปลูกต้อง มีง่ามแบบนี้ครับ มีง่ามแบบนี้ เป็นง่ามต่ำๆนะครับ เป็นง่ามต่ำๆง่ามต่ำๆเวลาปลูก ง่ามต่ำๆแบบนี้ จะทำให้ต้นไม่สูงครับ แต่มันจะแผ่ออกด้านข้าง นะครับ กิ่งลีลาวดีนี่ ต้องรู้ไว้เลยว่าเมื่อเราตัด กิ่งออกหนึ่งกิ่ง เขาจะแตกออกเป็น3ยอด ทุกกิ่งครับ ทีนี้เมื่อปลูกไป นานๆ กิ่งก็จะเริ่ม แยกแล้วก็แผ่สาขานะครับ นี่ครับตัวอย่าง ต้นลีลาวดีที่ มีง่ามนะครับ ทำให้ง่ามอยู่ต่ำๆกิ่งก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับเราออกมาดูข้างนอกเลยนะครับ นี่ครับ มองอีกทีครับ นะครับง่ามอยู่ต่ำๆนะครับ ต้นก็จะเริ่ม แตกออกมาโตออกมา แล้วอาจจะดึงรั้งถ่วงค้ำ นะครับ จนกระทั่ง ได้แบบนี้ ตามที่ต้องการนะครับ ลักษณะต้นก็จะ เอียง หรือแผ่กิ่งก้านออกไปทางแนวนอนมากกว่าที่จะขึ้นทางแนวตั้งนะครับ และนี่ครับพุ่ม จำปาลาวหรือพุ่มไม้ร่มเงา ต้นลีลาวดี อายุ7 ปีกว่าๆนะครับได้ร่มเงาแบบนี้ครับ ดูที่โคนต้นเป็นยังไงครับ ตรงนี้เห็นชัดไหมครับเป็นง่ามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวต้องอ้อมมาดูด้านนี้ครับ เราถึงจะเห็นว่า เขาเป็นง่าม นะครับ อันนี้ลำต้นขึ้นมาแล้วก็ มีง่ามอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นง่าม แยกแฉกออกไปครับ จากตรงนี้เราจะมองเห็นได้เลยนะครับว่ามันเป็นง่ามนะครับ แล้วก็แผ่กิ่งก้านออกมา มีการตัดดัดรั้งดึงนะครับ จนกระทั่ง ได้เป็นร่มเงาใหญ่แบบนี้ครับ ดังนั้นเคล็ดลับก็คือ ต้อง เลือก ต้นที่จะปลูก ให้ มีง่ามครับ และง่ามต้องอยู่ ต่ำๆใกล้ๆพื้นนะครับ เมื่อโตมาเราจะสามารถดึงรั้งและ ดัด ทวง จนกระทั่งได้กิ่งก้านตามต้องการครับ และเมื่อตามไปดูนะครับ ต้นที่เห็นไกลๆนั่นแหละครับ ตัวนี้เป็นต้นที่2นะครับที่ปลูก และพยายามดัดดึงรั้ง ให้ได้กิ่งร่มตามต้องการ นะครับ ให้ได้กิ่งร่ม ตามต้องการเพื่อจะ ใช้ร่ม บัง เงาน้ำ นะครับใช้เงาบัง ไม่ให้น้ำมันโดนแดดมากครับ นะครับอ้อมมาดูอีกทีนะครับ จากร่มนี้เราจะมองเห็นเลยนะครับว่า บ่อปลาของเรา ร่มรื่นสวยงามครับ มาดูด้านนอกนะครับ ร่มจำปาลาว ให้ร่มเงาได้สวยทีเดียวครับ7 ปีที่ผ่านมาไม่เคย หยุดการโชว์ดอกเลยนะครับ สวยงามมากครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สุโขจัง ยินดี เป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะนำเสนอสาระความรู้ ความบันเทิงต่อท่านครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ